Jeg driter på
สวัสดีจ้า วันนี้ตี๋มายก็สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีพี่น้องบ้านเฮานะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายนะคะมื้อนี้ก็มาหาหน่วยงานเนาะเนาะนะคะ ประมาณอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งอากาศดีแฮงๆพี่น้องนะคะก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นห้างน้อยๆนะคะบ่มีอิหยังหลายค่ะ เพราะว่า อ่า เขาจะเอิ้นว่าหยังล่ะห้างเนี่ย มันก็คนเลิกขายก็หลายเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ได้คือเก่านะคะบ่ได้คือเก่าเหมือนแต่ก่อนเนาะก็ประมาณนี้มากับลูกชายค่ะ มากับตี๋น้อยนะคะ มาซื้อขนมปังไว้อีกค่ะแช่ตู้เย็นไว้ ได้เข้ามาหาหน่วยงานแล้วก็เลยแวะซื้อขนมปังกับอันอาหารไว้ลูกชายเนาะค่ะเนาะเจ้าของกินจั่งใดก็ได้พี่น้องนะคะบ่ยากค่ะตี๋มายเพราะว่าตู้เย็นมันซื้อแล้วมันไปใส่หลายบ่ได้ค่ะพี่น้องมันก็สิว่าจั่งใดก็อยากได้ตู้เย็นที่มันใหญ่กว่านี้อยู่นะคะ แต่ว่าหลวงเขาเจ้าบอกว่า ตู้เย็นเธอมีแล้วนะคะ เออเพิ่นก็เลยบ่ให้ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเก็บเงินซื้อเอาพี่น้องนะคะ เพราะว่าเห็นหมู่หมู่ว่าสิเอามาให้อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่อนว่ามันยังใช้ได้บ่เพราะว่ามันหลายปีแล้วว่าซั้นนะคะ อ่า ถ้าใช้ได้ตี๋มายก็สิเอาเนาะค่ะเนาะอืม แก้ขัดไปก่อนอันไหนที่มันอันนั้นนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ โอ้ พี่น้องงามแรงเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็สิเป็น อ่า เขามาออกกำลังกายนะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนพู้นน่ะป๊าดเบิ่งท้องเบิ่งเมฆก้อนนี้ดูพี่น้องป๊าดเมฆก้อนนี้แหมมันใหญ่แท้
Mamma,
เอี้ยเบิ่งพู้นน่ะเมฆก้อนนี้น่ะแหม
jeg tror, jeg tror det skal komme regn i dag, for jeg ser mørke skyer helt inne.
โอ้ โอเค
Så jeg tror at vi
เมฆก้อนนี้ใหญ่ใหญ่พี่น้องงามคือหยังนี่คือจั่งอยู่ใน
Hva tror
สรวงสวรรค์นี่แหละพี่น้องเอ้ยไปค่ะ เอา
Tror du at vi skal gå med en gang at det blir vår snarere?
อืม ไป ก็ก็รถเมล์ก็ประมาณมาประมาณบ่ายเนาะพี่น้องแต่ว่าตี๋มายสิไปซื้ออ่าพิซซาให้ลูกชายนะคะ แล้วก็อ่าซื้อผักนะคะ กินของมื้อนี้นะคะ ซื้อผักนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาให้มาเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะค่ะ ตี๋มายก็เป็นเบลอๆฟังก็บ่ค่อยเข้าใจดอกค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องเงินนี่แหละพี่น้องนะคะ นะคะ โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปถ่ายจักหน่อยหนึ่งอันนี้ก็บรรยากาศนะคะ ตอนเที่ยงๆนะคะ ยังบ่ถึงครึ่งเด้อพี่น้องเที่ยงๆเที่ยงสิบนาทีค่ะ <laughs> แล้วก็ไฮฟินเด้อ
Og
ประมาณนี้นะคะทุกคน
så flyr han inn i vannet.
อืม อืม
Så vi kan svømme over skikkelig.
ใช่ค่ะ
Nå er ikke den solen lenger.
นี่ค่ะ โอ้ พี่น้องอากาศดีแรงดีหน่อย <laughs> Sitter det var varm i lomma din. <laughs> ดีหน่อยนะคะ
Og deilig skip og ungelig.
Nå skal ikke vi bort nå. Klokka er tolv elleve.
อืม นี่ ประมาณนี้นะคะทุก
Jeg tipper klokka er noen og tjueni nå.
คน เข้าไปรอบๆโอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตี๋มายสิพาตอนไปซื้อของ นะคะ
Mamma, den er bare så tung.
อ่าเพราะว่าเบิ่งดูดอกก้อนเมฆก้อนนี่โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งหม่องใหม่กันเนาะทุกคนเนาะไปค่ะไปกันค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีกลับมาถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่ได้ถ่ายคลิปตอนซื้อของค่ะพี่น้องพะลุงพลังเนาะครึ้มมาอีกแล้วค่ะอากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคนไปค่ะไปดูน้องแพะกันดีกว่าจดหมายมาไหมนี่นะคะอากาศดีหลายๆพี่น้องนะคะอ่าไม่แน่นะวันเสาร์เนี่ยสิไปหาเฮ็ดพี่น้องคอยบ่บอกมูเจ้าดอกเดี๋ยวว่าได้ไปอีกนะคะทุกคนนะคะพอดีเขาเดือนออกัสนะคะนั่นน่าจะเดือนสิงหาเปล่านะคะทุกคนออกัสนะคะถ้าเป็นโนเวย์นะคะเดือนนี้ตีหน่อยก็สิเปิดเทอมวันที่สิบเจ็ดนี่นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะอุ้ยโอ้กินนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆเลยนี่นะคะเพื่อนสี่ขาเราอากาศดีมากๆนะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะอากาศดีนะคะทุกคนนะคะกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะซื้อของซื้อหยังซื้ออาหารนะคะทุกคนก็ซื้อบ่ได้หลายหรอกค่ะนะคะนี่ซื้อมานิดนึงนะคะทุกคนพ่อกินของสองสามมื้อนี้นะคะทุกคนแต่วันเสาร์เราค่อยไปซื้อผักซื้อมีไหมนะคะนี่น้องแกะอากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะมันครึ้มมาแล้วเด้อพี่น้องครึ้มมาแล้วสิตกบ่ตกบ่รู้เด้อมื้อนี้เด้อก็มาลุ้นกันนะคะทุกคนอากาศดีแห้งค่ะพี่น้องถามว่ายืนตรงนี้ร้อนบ่กันนิดนึงแต่ว่ามีลมมากกับพ่อพ่อขายพ่อคลายร้อนนะคะพี่น้องนะคะเนาะมันสิเห็นหมดเลยค่ะถนนหนทางเห็นบ่เห็นหมดเลยรถผู้ใดผู้ใดก็ได้โอ้ยแว่นแว่นข่อยเนาะสีตาเนาะพี่น้องเห็นทะลุปูโป่งนะคะพี่น้อง <laughs> ก็บ่มีหยังหลายทักทายกันนะคะทุกคนถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็เรื่องตู้เย็นน่ะเข้าเจ้าก็สิอันนั้นให้นะคะทุกคนเพราะว่าก็ถ่ายรูปให้เขาเบิ่งเลยนะคะตี๋มายก็ถ่ายรูปไปเมื่อวานนี่เนาะเอาไปให้หน่วยงานเบิ่งเลยว่านี่มันเล็กเกินไปจะให้ใส่ของได้จังใดก็ประมาณนั้นสินะอ่ะเพราะว่าเฮาก็มีเหตุผลเนาะพี่น้องเฮาก็อธิบายสู่เพิ่นฟังว่าเออนี่เนาะซื้อของมาซื้อหยังมาหมูที่เฮ็ดกินก็เอาไว้ข้างบนมันก็สิเน่าสิเสียนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะรอบบ้านนี่นะคะเจ้าของบ้านก็ก็อยู่แต่ในบ้านได้บ่ออกไปไสจักเทื่อเมื่อคืนก็ได้ยินนะตีสามพี่น้องเสียงอีหยังบุเคิงคางเคิงคางเคิงคางเทิงๆแหมเสียงเหมือนคนนั่น อ่างน้ำนั่นแหมพี่น้องนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ตี๋มายก็บ่ได้ทักดอกนะมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้วันเข้าพรรษาพุ่นพี่น้อง วันเข้าหรือวันออกพรรษานะคะมื้อนี้วันพระใหญ่เด้อพี่น้องนะคะ ตี๋มายก็โอ้ยลืมซื้อดอกไม้นะตี๋มายก็อ่าถวายน้ำพระแล้วนะคะ เรียบร้อยถวายน้ำพระสวดมนต์นะคะตอนเช้าๆคุณพี่น้องนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะก็ประมาณนี้เด้อค่ะก็งามคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะงามคือเก่าค่ะ ผู้ใดว่างามข่อยงามพี่น้อง <laughs> งามคือเก่าค่ะก็ว่ากันไปเนาะย่างไก่ก็สิฮ้อนแล้วพี่น้องเอาทำนี้มาให้หมู่เจ้าเบิ่งเดี๋ยวตี๋มายสิขึ้นไลฟ์สดอยู่ตอนดึกๆพุ่นล่ะนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะของอ่าวันการทำงานของทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะตี๋มายก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็เจอเจ้านายดีๆ เพื่อนร่วมงานดีๆ แล้วก็มีความสุขทุกๆอย่างนะคะ ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องนะคะ รวมถึงตี๋มายพร้อมค่ะ นี่นะคะ สวยงามแห้งหลายนะคะพี่น้องอ่าหน่วยงานนี่ถามว่าหน่วยงานนี่ก็ดีเด้พี่น้องเพิ่นช่วยเรื่องเอกสารทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะอิหยังก็แล้วแต่เขาเจ้าก็ช่วยทุกอย่างเลยค่ะช่วยทุกอย่างทุกแนวค่ะพี่น้องนะคะก็ดีใจนะคะ ที่เพิ่นก็ยังมีคนดีๆที่ช่วยบางคนก็เว้ากับเราบ่ม่วนเด้พี่น้อง อ่า เพราะว่าบางคนนี่ก็มองเราแบบโอ๊ยมาขอนั่นนู่นมันมันมีอะมันมีเหมือนกันหมดนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยก็ดี นอร์เวย์ก็ดีแถวยุโรปนะจะเป็นยุโรปเอเชียน่ะมีหมดพี่น้องนะคะ แต่ว่าตี๋มายสามคนที่ช่วยเหลือตี๋มายน่ะถือว่าโอเคเลยค่ะ พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่นบอกตี๋มายไว้เนาะว่า เพิ่นสิไปกับตี๋มายนะคะ ทุกๆที่นะคะ ที่ไปคุยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ พี่น้องนะคะ เพิ่นบอกว่าให้เชื่อใจเพิ่นนะคะ เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องเพิ่นบอกจั่งซั้นก็ขอให้หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านจะพ้นไปด้วยดี แล้วก็ขอแค่เวลาพี่น้องมันอาจจะยากนิดนึงกะบางคนนะดราม่าบางคนโลกสวย โอ๊ยเรื่องจะพูดแต่เรื่องดราม่าโน่นน่ะบ่บ่เป็นหยังค่ะนะคะ ถ้าบ่เจอกับตัวก็สิบ่มีมีวันเข้าใจพี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะสำหรับไลฟ์สำหรับคลิปนี้ตี๋มายก็ขอสักแปดนาทีเก้านาทีเนาะพี่น้องเนาะค่อยเจอกันใหม่ในไลฟ์สดนะพี่น้องนะอะมื้อนี้ก็สวัสดีแล้วพี่น้องเนาะเจอกันใหม่ค่ะซาลังเฮค่ะทุกคนและโลกมันเป็นของเราจับก้อนเมฆดูสิครับทุกคน จับก้อนเมฆปิ๊กโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ